ฮัลโหล สวัสดีครับ ส่องพระไทยวันนี้นะ ขออนุญาตพาชม พระเครื่องของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะ เป็นพระกุวัดบ้านใหม่นะ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็น พระของหลวงพ่อกวยบรรจุไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนของท่านนะ ข้างหลังก็จะเป็นยันของ ประจำตัวของหลวงพ่อกวยอีกอย่างนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นนางกวักของท่านนะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นนางพญานะ หรือว่าอะไรนี่แหละ ก็หลวงพ่อกวยเป็นพระองค์หนึ่งนะ ที่ครูบาอาจารย์ต่างๆนะ ต่างพูดถึงแล้วก็ยกย่องไว้มากมายนะ เกี่ยวกับอำนาจจิตอำนาจพลังจิตที่รุนแรง แล้วก็พระเครื่องของท่านก็มีพลังที่รุนแรงนะ เป็นที่ต้องการของผมอีกข้อมูลหนึ่งนะ เพราะว่าส่องพระไทยนะ ส่องของผมก็จะ สอบเกี่ยวกับเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ อำนาจจิตอำนาจบารมีนะ ก็ยังมีของหลวงปู่หมุนนะที่ผมอยากได้แต่ว่า ราคามันค่อนข้างตึงนะ ก็เก็บเล็กผสมน้อยนะ ตามกำลังนะ เอามาให้ชมนะวันนี้พระกุวันใหม่นะ นางกวักนะ ก็รู้สึกได้ว่า โชคลาภนะ แรงนะ นางกวักขุนแผนนี่ก็จะ หลายด้านนะ ดีหลายด้านนะ ป้องกันโชคลาภ นางพญา ก็ได้มาแค่สามองค์นะ เพราะว่าราคาค่อนข้างตึงนะ ใช้คำว่าตึงนะสำหรับผม ตึงแล้วก็ ส่วนมากเขาจะไม่ให้ประมูลนะ เพราะว่าประมูลส่วนมากเขาจะ ราคาไม่ได้ ส่วนมากเขาชอบเปิดกันนะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะให้ชมแต่แค่สักสามองค์นะ เพราะว่าข้อมูล ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายนะ เกี่ยวกับพระ เครื่องชุดนะ ชุดนี้นะ รู้แต่ว่าเป็น ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะ วันนี้ก็ นะขออนุญาตให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะ